<laughs> สวัสดีค่ะ
เฮ็ด
ร่างโคก
เฮ็ดโรงทานมานะครับเนาะ
แม่นเฮ็ดโรงทานมา
อืมลมพายุมาแล้วครับ
เรื่องเทพาไง ฝนก็สิตกเพราะฝนบ่ที่นี่ คนหลายค่ะ
เฮ็ดโรงทานวัดคำเลาะ
บ้านบ้านคำเลาะ
วัดคำเลาะครับผม
แม่น
นะฝีมือน้าเพิ่มครับผมพายุจะมาแล้ว เอาไปดูผัดฉาทะเล ครับน้าเพิ่มจะไปทำโรงทานมาทำอะไรครับเพิ่ม
ตำหุง
ทำหุงดีกว่า
ร้อยครก
โอ้โห จอดเลย
ร้อยครกลูกค้ายังยืนรอยังหมดหมดแล้ว เอาปลาแดกไปอย่างเดียวก็ได้ ตักปลาแดก เป็นตัวตัวไปเลย
อืมเจ้าแห้งมากเลยอะ
ไปตามเองที่บ้านปลาแดกแซ่บ
ครับ เออ
ปลาแดกทำเอง ไปตั้งแต่เช้า
อืมทำโรงทาน
ช่องยังไม่ตื่นเลยให้ชวนไง
ไฟแรงๆครับพี่ โอ้โหดูแรงมาก ต้องดังจาจาแบบนี้ครับผมแค่ หมึกกับกุ้งสองอย่างครับผมทะเลแบบแซ่บที่สุดแล้วสองอย่าง ใหญ่หมึกก็วงใหญ่ๆ บอกเลยรถแรงมากตอนนี้
คุณต้องการหายใจครับ
สุดยอดเพิ่มอยู่ได้ยังไง
ต้องการจะขาด
เครื่องดูดอากาศไปใช้แล้วเพิ่ม
ดูอากาศมันไปกับอากาศแล้ว
ลอยไปแล้ว มาสุดท้ายไปกรูดใส่ใบกะเพราให้หน่อยได้ป่ะนะเพิ่ม มันต้องใส่อยู่แล้วบอกนี่ เอาใจเลยครับต้องแบบนี้ผัดชากะเพราหอม เผ็ดมาก โอ้ เอาใจเลยครับเมนูมื้อนี้รับรองร้อนแรง นะครับพายุจะมาแล้ว นี่ครับสิ่งของฝากนะเพิ่มวันนี้หูสีสันสุดสวย ดาวโปะลงไป กุ้งตัวยิ่งใหญ่มึกแบบใหญ่ๆครับผม มาเดี๋ยวผมมาครับพายุจะมาแล้วต้องรีบครับผม ลองผมมือเป็นวงก่อนเลย ผัดชาต้องแบบนี้ครับผมเผ็ดซัดใจแบบนี้นะ ครับ เราแบบยังไม่ต้องเพิ่มพริกน้ำปลา อืม แซ่บมากครับผม ผมความดี ไปหน่อย น้องกุ้งครับไปถึง อืมแซ่บมาก
สาบอกสากไม่เจอ
อื
ตกเราขวดมาแล้วนะเราใส่รถมาแล้วไม่หา
ม สุดยอด กว่าจะมีกลิ่นกระชายพริกไทยอ่อนยัง ครับ ชาแบบนี้แซ่บลองเบิ่งครับผม ชานี่เป็นใบกะเพราครับผม
โอ้โห พายุมาแล้วครับเออ
อือแบบด่วน
ข้าวกลางพายุครับ
ได้ใบมะขามแห้งด้วย ลมพัดมา
ข้าวกลางพายุครับ
บรรยากาศดีครับผม ใบมะกรูดกับใบกะเพรามันเข้ากันในเสือครับผมแซ่บมาก ใส่ไฟแรงๆช้าๆมัน สู้วัตถุดิบดีมากเลย โอ้ยต้องรีบแล้วครับผม หมึกเด้งหอมกลิ่นหมึกสุดยอดเลย ขาดแต่กระชายอย่างเดียว บางทีไทยอ่อนเนี่ยมันก็ใจหรอครับผม ครับเออครับสุดยอดเลยครับผม ปรุงทั้งหมดเลย พอไก่ละลายในปาก ปรุงเยอะๆ แซ่บมากไปเพราะแบบสะใจ เมื่อคืนเห็น แฟนน้าเพิ่มโพสต์อยู่ครับผมว่าจะทำบุญ แต่ผมแบบ เหนื่อยอยู่ครับผมเฮ็ดบุญมากขึ้นกัน แซ่บ คือตอนเมนูนี่เด็ดมากครับผมผัดฉ่าทะเล แซ่บมากเลย มีสองอย่างสุดยอดแล้ว กุ้งกับปลาหมึก ผัดแบบไฟแห้งนี่กรึบๆหอมๆ จะกินไปกินมาจะคันหัดสักหน่อยฝุ่นนึกขึ้นมาครับผม <laughs> ดมมาเรียน ซุปสีทอง เสือโยกพอดี อิ่มพอดี
ยิ้มรวยนี่
อิ่มตัวเบิดละ
ไม่หวะ
ลองหักพอดี มากินคนเดียว
หมูกรอบมีไหมครับ
แซ่บมากครับผมไปแล้ว
เอาลงกับหมูสับได้ไหม ไข่ดาวด้วยนะครับ
ชาเย็นมากใช่ไหมครับผม โอ้โหแต่ยานเรียนมันหักโป๊ะลงมานี่ครับพับวุ้นเบิดเลยนี่ เผาหน่อยละ กิโล เดี๋ยวอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวเตี๋ยวนี่ เดี๋ยวหน่อย นอนแลบลิ้นอยู่นะเตี๋ยวนี่ ออกไปตลาดไปได้หมดแล้วฝนติดตกไปมาแล้วไปแลบลิ้นออกมาแล้วครับผมอืม โอ้ยแลบลิ้นเข้าไปทำไมเว้ย เออ มีคนทำแผงไปตลาดอยู่นั่นเออ อืม ทำแกล้งกันแล้วเนี่ยไปหายายตึงกันไป อืม มันจะตกแล้วเว้ย เออโชว์หน่อยโดดมา โดดลงมาเออ เอาไอ้ตึงอยู่ไหนให้ตึงนะ ทำอะไรขายบ้างไอ้ตึง อืม ไหน ถ้าเอานั่นตึ๊บ นั่นแหละเยี่ยม ถึงล้างถ้วยอยู่ครับผม ถึงล้างถ้วยอยู่ยังไงหมกสมองเต็มเลยในนี้นะ ไปแล้ว เฮ้ยลูกบอลอะไรวะนี่วะ อืม ลูกบอลอะไรวะนี่วะ อืมเฮ้ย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 ไปเร็ว